I, yeah, I got you. Yeah.
อย่าลืมใช้ smoke ให้มีประโยชน์
หยิบประโยชน์มาจาก smoke
One enemy remaining.
เรามาเบรกกันอยู่ตรงนี้
Reloading. Reloading.
เฮ้ย
ไปละ
ปืนเร็ว
One down. Yikes.
จะต้อง rotate แล้วก็ได้มั้ง
One enemy remaining.
ไปเลยไปเลย
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
Nice.
ไปเลยสบาย
สบายทำไมมือ <laughs> ทำไมกูเล่นเลยนะแล้วมันขึ้นวะ
เฮ้ย
อ่ะพอไหนว่ายังไงก็ไม่รู้
ไอ้ใช่ไหม
Down you go. Stim beacon here.
เคียวเพื่อนล็อกให้
โอ้ย
พี่เซฟ
Spike down mid. Last player standing.
พลาดตอนนี้เล่นพลาดนายจะเก็บดาบได้หรือไม่ครับจังหวะนี้
Both mid. Neon unknown. Twelve bullet.
ลงไหนแล้วก็ตรงนี้หนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
Left.
ทางซ้าย
Thirty seconds left.
Maybe left.
ไอ้เชี่ยมันไม่ตายอ่ะ
ในยิงตึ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 งแขนมันก็เลิกกระชุดมันไม่ตาย
กูน่ากูน่าจะเข้าสโคปแล้วยิงตีนแม่งให้ตาย
สไลด์มา
พี่เซพี่เซบอกว่าอะไรนะ
นำไปเลย
นำไปเลยใช่ป่ะแล้วรู้ว่ามันเกิดเกิดอะไรขึ้นกันไหนแกเราตาย
ตาย
ตายหมดเลย
ปล่อยมา
Uh,
Spike down B.
ปา Stim Beacon ไม่ทันนะ
One dead.
คอมโบเร็วเหี้ย
แล้วยืนเรียง
Last player standing.
แม่งเลยเลือดมาดิ
ชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายไม่ตายมันมี smoke
One enemy remaining.
โอ้ขอบคุณมากเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
forty.
Spike down B.
อยู่
You can do this.
สวยมากนายวันนี้กูว่ามึงเหมาะกับเลน่า ทางขวาทางขวาเพื่อน
Headshot.
เฮ้ย
แอมพิษนะแอมพิษนะแอมพิษนะ
Out of charges.
อยู่อยู่อยู่บนอยู่บน
Flank maybe.
Right between the eyes.
Okay.
ไอ้เหี้ยแอมพิษกูตายหายไปแล้ว
มันมันวิ่งมาใส่พี่เสมโคตรน่ากลัวเลย
ไหนจะหาตัวไหนไหน
มึงเซฟเร็วเฮ้ยพี่เซฟอันตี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 วิงแมนวิงแมน
โดนโดนโดนแล้วโดนแล้ว
ยัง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 
วิงแมนมันโดนเนอะ
วิงแมนโดน
โดนโดน
โดนใช่ไหม
Open up the sky.
One enemy remaining.
Nice.
เฮ้ย
เซฟเปิดออกไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
That is some annoying lineup.
หอมหอม
Who's the old dog now?
ไอ้ที่
ตายไปแล้วพี่เซฟมันตายไปแล้ว
ไม่รอด
Stim beacon here.
อุ้ยข้างหลังข้างหลังไหนไหนหลังหลังหลัง
One enemy remaining.
ในมันก็ยิงเลยไม่โดน
อ๋อ
Nice.
มันมันมันไม่ยอมให้มันไม่ยอมให้เราฆ่าไอ้เหี้ย
แล้วมันเดินผ่านไหนไป
Cutting their vision. One enemy remaining.
เฮ้ย
Brimstone seventy-two solo. Back side, back side, back side. Nice. I will go flank.
โอ้ย
One enemy remaining.
โดนเฟสซี่ยิงตาย
I was so late, my bad.
พี่เซฟโดนเป็นซี
เสียดาย
นะอันนา
จังเอาจังเลย
แล้ว
ยิงตาย
เฟสซี่ยิงตุกปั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 ก
I can lift you up.
กูลองเล่นแบบอันตรายดูดีกว่าผม
จะบอกว่าให้กูไปด้วยไหม
บุกแม่งเลยอย่าไปกลัว
รอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงเท้า
มิดละ
รอรอเสียงเก็บออกมาได้เลย
เอ้ยมีว่ะ
ตามมาตามมาตามมา
ดูทีไก่ฮะ
Molly.
ไม่มีไม่มี
โอ้ยเมื่อกี้รู้ใครโดนทุกอย่างเลย น้ำแข็งไฟแล้วก็ของเฟส
มึงจะอ้อมปะมึงมึงจะอ้อมอ้อมเราก็เข้ากลางไงเนาะ
ออมทำไมออมทำไมออมทำไม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันยังอยู่นะได้เลย
กูเงียบมาก
Stim beacon down.
ในในเตรียมเตรียมเตรียม set up เตรียม set up มันจะมันเดี๋ยวมันจะ rotate ละ
Spike down. B. One enemy remaining.
โอดิน มาทำให้มันเคล็ดลับ
Nice.
ไอ้กูเงียบมากกูเงียบมาก
One more, one more.
เงียบแบบเงียบโคตรๆเลย
Match point.
เพราะว่าเห็นไซเฟอร์ถือโอดินคนหนึ่ง
กลางกลาง
Still got it.
ดูเดี๋ยวมันจะเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ดูดิมันจะเป็นต้องคำสาปกูรู้ไหมว่าไอ้นี้เพราะกูถ้ากูเปิดอันตีเลยนะกูยิงไม่ได้โอ้
เฮ้ย คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งสวยมากโอ้โชคดี
Defenders win.
กูยืนยิงเลยเมื่อกี้